พันบาทหกฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกมือนี่ทำไม
นู่นนู่นแปดร้อยแปด
แปดพันบาท
เขาหกพันแล้วแปดร้อยไม่ได้แปดพันนะแปดพัน
แปดพันแล้วแปดพันแล้ว หอมหนึ่งฟอดหอมหนึ่งฟอดเก้าพันเก้าหนึ่งหมื่นบาท
เก้าหนึ่งหมื่นโอ้สองคนนั้นตีกันก่อนตีกันก่อนเลือกเลือกกันก่อนว่าใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเนี่ยให้เลือกว่าพี่จะหอมเขาหรือเขาจะหอมพี่
ครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
ฮะ
ปรึกษากันหน่อยไหม
น้อง
หอมไปนี่หนังจะติดผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
น้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่นี่ขอโทษนะมาที่นี่เลือดเขายังเจาะให้ได้นะภาษาอะไรกับหอมแก้ม
ครับ อ๋อ
เลือดยังมาแล้ว
ไม่ กลัวหอมแล้วติดเนื้อมาด้วยไง
ไม่
อ๋อไม่มีนะไม่มีโบท็อกแล้วโบท็อกแล้วเหรอ
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเค
หมื่นสองนับหนึ่ง หมื่นสองนับสอง หมื่นสามหมื่นสี่
หมื่นสี่
หมื่นสี่นับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนับสอง
มามามา นี่เยอะกว่าเงินเดือนผมแล้วนะเนี่ย
หมื่นห้าหมื่นห้าพี่คนนี้หมื่นห้าผู้หญิงคนนี้นะครับคุณผู้หญิงคนนี้ห้าหมื่นห้านับหนึ่งหมื่นห้าพัน
หมื่นห้า หมื่นหก
หมื่นหกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาเลยเอาเลยมากมากกว่าหอมก็ให้แล้วตอนนี้มามามา
เอาอีก เออ
เฮ้
เฮ้เฮ้ เต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์
เขาเรียกว่ากระโดดไหลยา พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
อะไรหมื่นห้าหมื่นห้า หมื่นหกนับหนึ่งหมื่นหกนับสองหนึ่งหมื่นหกพันบาทถ้าไม่มีใครพี่พูดพี่พูดดังมากมันเกินงบ
หมื่นหก
พี่พูดเบาๆดิ
มันเกินงบ
พี่พูดได้ยินถึงนี่พูดมันเกินงบ
เขาบอกว่าต้องกู้ต้องกู้
เก็บเก็บอาการนิดหนึ่งหมื่นหกพันบาทถ้าไม่มี นับสามไปเลย
ขอบคุณครับขอบคุณ
หอมเลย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 ขอเชิญบ่าวสาวหอมกันหน่อยครับ
ครับ แม่ไม่ต้องไม่ต้องฝากตังมามามา
เร็วเร็วเร็ว หอมลงไปหอมลงไปหอม
ลงไปหอม
ลงไปหอม เร็วเร็วลงไปเลย
ลงไปเหรอคนไหนอ่ะคนไหนเลือกก่อนว่าเอาคนไหน
ลง ลงไปเลยพี่นี่คนนั้นคนนั้น
ปล่อยยิงฉุบปล่อยยิงฉุบกัน
พี่คนไหนคนไหน
แม่ ปกติเขามีแต่แย่งกันนะครับอันนี้เกี่ยงกัน
พี่ครับ พี่ครับ พี่จะโอนกรรมสิทธิ์ทำไมครับพี่ ไม่ใช่ที่ดินนะครับคนนี้นะคนนี้
โอนให้ใครโอนให้ใคร
โอนให้คนนี้อ่า
นี่คนนี้
คนนี้อย่าหอมผิดเป็นลุงข้างๆนะไม่ใช่นะ อ่าเร็วลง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 หอมเลยหอมเลยหอมเลย
หอมเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคุณน้องรับตังค์ก่อนนะรับตังค์ก่อน
เอารับตังค์ก่อน
รับตังค์ก่อนแล้วค่อยหอม ไม่หอมเหรอ
ไม่หอมเหรอทำไมอ่ะ
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟังนี่พี่บอกถ้าไม่หอมกูเอานะ
ขอใช้สิทธิ์ขอใช้
ถือว่าได้สิทธิ์แล้วนะ
กอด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 
อ่ะ อ่าให้นานๆอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไร
ใจร้ายอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอนุโมทนาบุญ
ไปขโมยหอมหน้าผากเขา
ขอเสียงปรบมือให้นะครับ
อ่า เฮ้ยหมวกหมวก
แม่ ว่าจะเก็บไว้ขายต่อซะหน่อยขอบคุณครับอันนี้อันนี้รูปพร้อมลายเซ็นนะครับผม
อ่ะอ่ะ อ่ะคนต่อไป ราคาสิบบาทเหมือนกันอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
ขอมากกว่านี้ครับ เท่าไหร่ดีอ่ะ